เลิกงานละค่ะมื้อนี้น้องหญิงมากระทุ่มแบนนะจ๊ะมาตลาดกระทุ่มแบนไนท์ค่ะ ถึงก่อนจะข้ามคลองภาษีเจริญนะคะ มาซื้อกับข้าวไปกินแลงจ้า หรือหม่องนี้เขาเอิ้นตลาดหัวรถไฟค่ะเพิ่นก็สิมีหม่องจอดรถด้านหลังนะคะ สามารถเอารถเข้ามาจอดด้านหลังได้แล้วก็เดินไปตลาดค่ะ จอดฟรีนะคะ ว่าสิมาหาซื้อกับข้าวถุงค่ะหม่องนี้เขาขายของสดกับของแห้งนำนะคะ พวกนี้ก็เป็นพวกผักค่ะ กำละ 10 บาทนะคะ มีหลายเจ้าค่ะ น้องหญิงก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ นี่ร้านนี้น้องหญิงซื้อเลยนี่แซ่บแซ่บ ร้านสองพี่น้องค่ะ มีฮอดถั่วแปบนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อเพิ่นก็มีค่ะ แพ็คละ 40 บาทค่ะ น้องหญิงซื้อมาสามแพ็คค่ะ
ตอนนี้มาเรื่อยๆ ครับ
อ๋อ เพิ่งมาเหรอ อันเดียวกันปะนี่ อ๋อ เกี๊ยว อันนี้เกี๊ยว นี่ครัวสามพี่น้องนะ อุ้ย อันนี้นะอร่อย อันนี้ถั่วแปบ ถั่วแปบ อันนี้อะไรนะ
ถั่วแปบ อันนี้ปากหม้อ
ปากหม้อ อันนี้ก็ไส้ผักสองอย่าง อุ้ย น่าทานมาก
เธอไม่ต้องหุงข้าว
ชุดละ 20 บาท เอ้ย ชุดละ 40 บาทเอง
เพราะว่ามันไม่ค่อยมี
ยกหนึ่งซื้อมาสามชุดเลย
คนละกล่องแล้วก็จะซื้อยำไปให้
เออ นี่แม่กับคนเนี้ย
ถั่วแปบ
เนี่ยแม่กับคนเนี้ย แต่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ซื้อเยอะเลย น่าทานมาก